เบื้องหลังที่ทำให้ Sumota ได้มาตรฐานญี่ปุ่น และจดทะเบียนได้ นั่นก็คือความปลอดภัยนั่นเองครับ วิศวกรญี่ปุ่นหรือเซนเซของเราเนี่ยจะบอกว่าข้อสามเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของ safety หรือความปลอดภัย ข้อนี้สำคัญมากเพราะว่ารถสามล้อมีจุดบกพร่องและจุดอ่อนเยอะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกลับรถถ้ากลับรถแล้วจะยกล้อเซนเซก็เลยให้บังคับวงเลี้ยวจำกัดวงเลี้ยวเพื่อไม่ให้ยกล้อนะครับ อันนี้ง่ายง่ายที่สุดนะครับคือวิธีการทำให้รถปลอดภัย ข้อที่สองก็คือเบรกจุดอ่อนของสามล้อก็คือว่าเวลาเบรกล้อหน้าเนี่ยสินค้าจะขมำเทมาด้านหน้าก็คือเบรกไม่อยู่นะครับต้องเบรกที่ล้อหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเราเลยคิดระบบเบรกสามล้อขึ้นมาครับเพื่อให้ Sumota เป็นรถที่ปลอดภัย เวลาเบรกแล้วมันจะดึงมาข้างหลังนะครับทำให้เกิดความสมมาตรนะครับแล้วก็ balance หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงของ Sumota อยู่กลางรถนะครับบรรทุกหนักแค่ไหน หรือจะเบรกยังไง น้ำหนักก็ถ่ายไปที่กลางรถอยู่ดีนะครับส่วนที่สามก็คือเรื่องของความเร็วความเร็วของรถถ้าเกิดจำกัดที่ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยถึงมีอุบัติเหตุก็ไม่ร้ายแรงถึงชีวิตนะครับนี่ก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้มีความปลอดภัยสูง สุดท้ายนะครับเวลาเบรกแล้วเนี่ยรถจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับหรือกินซ้ายกินขวาโดยการตัวกันโคลงนะซึ่งเป็นเหล็กหนานะครับเหล็กเพลานะครับของ Sumota ทั้งสองข้างนะซ้ายและขวา เวลาเบรกแล้วมันจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหรือแค่เอียงซ้ายเอียงขวาแค่เสี้ยววินาทีนะครับแล้วก็จะบังคับให้ตรงเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ